ทำไมเราถึงใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล คำถามที่หลายๆคนอยากรู้คำตอบ คุณเข้าใจกฎแรงดึงดูด คุณทำตาม แต่ไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนา ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการสักที มันทำให้คุณลังเลสงสัยใช่ไหมคะว่า ทำไมมันถึงใช้เวลานานเหลือเกิน หรือว่าฉันไม่ดีพอ ฉันไม่คู่ควร หรือว่าฉันไม่ได้อยากมันมากพอ คุณคิดไปต่างๆนานา ความลังเลสงสัยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่ทำให้คุณไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะสาเหตุที่ทำให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่ได้ผลนั้น เกิดจากตัวของคุณเอง คุณเป็นคนเตะตัดขาตัวเอง ให้ตัวเองล้ม คุณเป็นคนสร้างกำแพงกั้นตัวเองเอาไว้ ในรูปแบบของการส่งพลังงานและคลื่นความถี่ที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการออกไป เช่น คุณอยากรวย อยากมีเงินเยอะๆ แต่พฤติกรรมของคุณ คำพูดของคุณ และการกระทำของคุณ ยังส่อถึงความยากจน ความขาดแคลน ความไม่มี ความมีไม่พอ คุณบ่นถึงบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาหาคุณทุกเดือน คุณอิจฉาเพื่อนๆ ที่มีชีวิตที่ดีกว่าคุณ คุณตัดสินตัวเองว่าคุณไม่เก่ง คุณหาเงินยาก คุณลำบากกว่าจะได้มันมา คุณไม่เคยชื่นชมอะไรในชีวิตเลย ความรู้สึกของคุณมีแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจ มีแต่ความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง แล้วอย่างนี้คุณคิดว่าคุณกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิต คุณก็ดึงดูดความขาดแคลนเข้ามาอยู่ดี คุณดึงตัวเองไว้ตลอดเวลา คุณโฟกัสไม่ตรงจุด คุณกำลังบอกกับจักรวาลว่า คุณกำลังสนใจอยู่ว่าคุณยังไม่มี คลื่นความถี่ที่คุณส่งออกไป มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ มันจึงไม่เกิดขึ้น คุณขัดขวางความมั่งคั่งของตัวเองอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ เปลี่ยนโฟกัส ค่อยๆเบนมันออกจากจุดเดิม ให้มันเป็นไปในจุดที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณส่งออกไป คุณจะต้องรู้สึกดีมากๆ แม้ว่าตรงหน้าตอนนี้ คุณจะยังไม่มีอะไรก็ตาม ถ้าคุณเข้าใจกฎแรงดึงดูด คุณจะต้องสร้างความจริงขึ้นในหัวของคุณ ภาพแบบไหนล่ะ ที่คุณอยากเห็นตัวเอง ภาพแบบไหนที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น สร้างมันในหัว เห็นมันให้ชัดๆ ให้ละเอียด และรู้สึกว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไร คุณว้าวมากแค่ไหน คุณแสดงท่าทาง หรือพูดออกมาอย่างไรเมื่อคุณได้มันมาแล้ว ส่งความถี่ที่สอดคล้องออกไป เพื่อให้สิ่งนั้นสร้างรอคุณ และหน้าที่ของคุณคือการเปิดรับมัน ด้วยความรู้สึกที่ดี ขอบคุณทุกอย่างในชีวิต ขอบคุณทุกอย่างที่คุณมี ขอบคุณสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ มองเห็นทุกอย่างมีคุณค่า นั่นคือการเปิดรับ ปลดปล่อยแรงต้านทานทุกอย่างออกไป ไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวล ความโกรธ ความเกลียด อิจฉาริษยา ความคับข้องใจ การเรียกร้องโหยหา ทุกอย่างที่มันบ่งบอกว่าคุณขาดแคลน มันทำให้คุณปิดกั้นความมั่งคั่งที่จะเข้ามา ค่อยๆเอามันออกไปทีละอย่าง ทำให้ตัวเองปลอดโปร่ง อารมณ์ดี ผ่อนคลาย ทำให้ตัวเองมีความสุข เพราะถ้าคุณยิ่งต่อต้าน สิ่งที่คุณไม่ต้องการ มันก็จะยิ่งเกิดขึ้น เพราะการต่อต้านมันทำให้เกิดความเครียด คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกดี ถ้าสถานการณ์ตรงหน้าทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ก็ถอยออกมา เมื่อคุณรู้สึกดีเมื่อไหร่ ค่อยเข้าไปแก้ไขมัน อารมณ์เปลี่ยน สิ่งแวดล้อมเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน แล้วชีวิตเราก็จะเปลี่ยนตาม อย่าลืมว่าอะไรก็ตามที่เราอยากได้ อะไรที่เราต้องการ มันจะแฝงไปด้วยความสุขเสมอ ดังนั้นจงทำให้ตัวเองสอดคล้องกับความสุข สนุกกับการใช้ชีวิต ถ้าคุณยังไม่เห็นผลลัพธ์ คุณก็มีความสุขระหว่างการลงมือทำได้ แล้วคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ผลลัพธ์จะปรากฏ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นของเรามาตั้งนานแล้ว และสิ่งที่คุณต้องการจะถูกดึงดูดเข้ามาอย่างง่ายดาย ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ